โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องลองไปเรื่อยของ Panny Channel นะคะ แล้วก็วันนี้ เป็น อี พี แรก ตื่นเต้นมากที่จะทำแบบ เป็นเรื่องราวอะไรแบบนี้ คือปกติอะเล่าความเป็นมาของ อี พี นี้ก่อนนะคะ คือปกติอะแพนอะก็จะทำกระเป๋าสานจูด คือไม่ได้สานเองนะทุกคน แต่แบบเพ้นเอง ลงสีเองอะไรแบบนี้ แล้วก็แพนอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้นำไปแบบเออใช้หรือไม่ก็ได้สร้างธุรกิจหรือว่าสร้าง งานอาชีพเสริมให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากชมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หากแพนพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อี พี แรกของแพนก็จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์นะคะ การ ที่ก่อนอื่นที่เราจะทำเนี่ย ก่อนจะทำกระเป๋าเนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์ในการเพ้นท์ถูกไหมคะ อันดับแรกนะคะ อ่า ถ้าสมมติว่า ทุกคนอยากเพ้นท์กระเป๋าสานเนี่ย อันดับแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลย อย่างแรกก็คือกระเป๋า กระเป๋าสานจูดนะคะ อันนี้เพนซื้อมาจาก อ่า ทะเลน้อยอ่ะ ใบเนี้ยประมาณ ประมาณใบละร้อย ใบละร้อยหรือใบละร้อยกว่าบาทนี่แหละ เออ เพนไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าใส่ซับด้านในด้วย แล้วก็ใส่มุมด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีนะ ที่แบบเออไม่ใส่มุม ไม่ใส่ซับข้างใน คือเป็นใบแบบ เปล่าๆแบบนี้ เราก็ซื้อมาได้เลย แล้วก็เราก็เอามาเพ้น เองนะคะ ตามที่ตัวเองชอบ อ่ะ กระเป๋าอย่างที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่สอง อืม แก้วน้ำ แก้วน้ำที่แบบเออไม่ใช้แล้วอะไรแบบนี้ เอามาไว้ใส่น้ำเวลาเราล้างพู่กัน แล้วก็พู่กันต่างๆนะคะ ตามขนาดที่แบบเออทุกคนต้องการเลย แล้วก็มีมีดคัตเตอร์ มีดคัตเตอร์นะคะ แล้วก็ ปากกาอันที่ไม่ติดแล้วก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ อืม แค่นี้ แล้วก็นี้เป็นสีอะคริลิกนะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่ก็คือเลือกใช้ตามที่ทุกคนสะดวกได้เลยว่าอยากจะใช้สีอ่า อะคริลิกของยี่ห้อไหนแบบไหนนะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ ทุกคน ทุกคนรู้จักไหมเอ่ย กระดาษก๊อปปี้นะคะ กระดาษก๊อปปี้ กระดาษก๊อปปี้นะคะ ไว้ใช้ลอก เดี๋ยวเพนจะบอกในขั้นตอน เออ ใน อี พี ต่อไปนะคะ ว่าแต่ละอย่างใช้อะไรทำอะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เทป สกอตเทปค่ะ มันจะเป็นแบบเออสีขุ่นๆแบบนี้นะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจานสี ดูจานสีแพนดี อีกอย่างนึงก็คือจานสีนะคะ ไว้ใช้ผสมสี แต่ว่าถ้าใครแบบเออไม่ถนัดในการผสมสีอะไรแบบนี้คือมันจะมีสีอะคริลิกที่แบบเป็นสีของมันเลย ก็คือเราไม่ต้องมาผสมเองก็ได้นะคะทุกคน อุปกรณ์นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของลองไปเรื่อยของ Panny Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย